ถอดออกมาแล้วครับ แบบง่ายๆครับ เปลี่ยนพัดลมตู้แอร์ d-max ทำเองง่ายๆพี่น้อง น็อตสามตัว ถอดปลั๊ก ถอดอันนี้มัน สั่งพัดลมตู้แอร์ d-max มาพี่น้อง 500 กว่าบาท ราคา 500 กว่าบาท ลาซาด้า เปลี่ยนเอง ถอดน็อตเบอร์ 8 สามตัวพี่น้อง เบอร์ 8 สามตัว มาแล้วพี่น้อง หมุนน็อตนี่ครับพี่น้อง สามตัว ทำเองง่ายๆเลย บ่ได้ยาก เบอร์ 8 ขันสกรูน็อตเบอร์ 8 เรียบร้อยพี่น้อง แน่นแล้ว ส่ำนี้แหละ ถอดปลั๊ก ถอดท่อนี่ จบ ติดตั้งแล้วพี่น้อง ลองเปิดมันก่อน โอเคครับ ใช้ได้ครับ แจ๋ว
เย็น มาก
500 กว่าบาท โอเคครับพี่น้อง น็อตสามตัว เบอร์ 10 หรือไขควงแฉกขัน ติดตั้งง่ายๆ ทำเองง่ายๆ ครับ พัดลม d-max พัดลมตู้แอร์ d-max เปลี่ยนเองง่ายๆ พี่น้อง ราคา 500 กว่าบาท น็อตสามตัวถอดปลั๊ก จบพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับผม